กี่เซนครับ สูง สี่จุดห้า เซน
ห้าเซน
งั้นรวมขอบบน ห้า เซน กว้าง
เจ็ด
เจ็ดเซน
เจ็ดเซน
สูง ยาว
ยาวห้า
สี่
ห้า
ห้า
คนทำเนี่ย
สี่จุดห้า เอาเลย จิ๋วจริงๆ แก้ว
หนึ่งเซน
ประมาณหนึ่งเซน ทำไปได้
บีกเกอร์ซะ
บิ๊กเกอร์ ไซส์หนึ่งเซน
ศูนย์จุดศูนย์จุดแปด
ประมาณ ศูนย์จุดแปด
จานรองแก้ว
จานรองแก้วเกือบหนึ่งเซน
เกือบหนึ่งเซน
ตีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเส้น
บีกเกอร์อีกอันหนึ่ง
บิ๊กเกอร์อีกอัน หยิบแทบไม่ได้ให้แม่หยิบนี่คงร่วง
หนึ่งเซน
อ่า ให้หนึ่งเซนก็ได้ เอาจะงอยมันด้วย
เครื่องทำกาแฟ
เครื่องบด
เครื่องบดกาแฟ แม่จับปุ๊บคงหลุดมือ
สี่เซน
สี่เซน สูงสี่
สวิตช์ข้างหลัง
ทุกอย่างรายละเอียดเป๊ะ
มีปุ่มข้างล่าง
เอาตาชั่งมาดู เอาตาชั่งมาดูสิ
แต่ช่างมี
ตาชั่งดิจิตอล
ตัวเลข
ทศนิยมสองตำแหน่ง ปุ่มขาตั้งในขนาด หนึ่งเซน
สอง
สองเซน
ที่กดกาแฟ ก้านกดก้านชงกาแฟ
การชงกาแฟ สองเซน
สองเซน ด้านหลัง
เออ ทุกอย่างมันจะเนียนขนาดนั้น
เครื่องกาแฟ มีสวิตช์ทุกอย่างครบ
อ่า หมุนโชว์ตัว
มีปุ่มด้านล่าง ปึ๊บ มีที่กด มี มีเข็ม มีเข็มไม้บอกตรงนี้
อ๋อ มีเข็มไม้บวกแรงดันบอกแรงดัน
มีอะไรไม่รู้ จุดๆตรงนี้
ครับ
แล้วก็มีก้านกดอะไรสักอย่าง
ครับ
มี
ตีฟองนม
ตีฟองนมอะไรไม่รู้ ที่กดกาแฟ ปุ่มเปิดปิดเพิ่มความร้อนอะไร
ครับ ครับ
ที่วางแก้วชั้นข้างบน
ครับ
ที่กด ที่กดกาแฟให้แน่น
หนึ่งเซน
มีแค่นี้
โอเค
ช้อน
เท่าตามด สองจุดห้าเซน
สองจุดห้าเซน แผ่นรอง
อ่าแผ่นรอหกเซน
หกเซน คูณสี่เซน
เป็นสี่เซน
ด้านหลังดำ
ครับ
โอเค
ดูคาเฟ่สไตล์ล็อบซะก่อน เดี๋ยวเราค่อย present คาเฟ่สไตล์ล็อบในวันถัดไป